ครับสวัสดีครับ พบกันที่ช่อง YouTube ครับผมสายεδานกเขาใหญ่ครับผม วันนี้ วันดีครับผม เป็นวันหยุด ช่วงเช้าไปต่อนกมา ก็เลยแดดร้อนก็เลย ต่อได้ครึ่งวัน มีเวลาช่วงบ่ายมาทำคลิป นกในค่ายให้ชม เดี๋ยววันนี้นกในค่ายจะมีกี่ตัว ผมจะพาไปชมให้ครบทุกตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผม ว่าจะมีของดีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับผม ว่าจะมีตัวเด็ดๆตัวไหนบ้าง นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้เหล่าบรรดานกเขาใหญ่ แล้วก็มีนกเขาชวาด้วย จะมีนกต่อและนกเฉลย นกเฉลยของเจ้าสามเจ้าออด นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละตัวนะครับผม อันนี้เป็น นกเฉลยครับผม ได้มา1 เดือนแล้ว2 กุก ขึ้นแล้วนะครับผม ขันเต็มเสียงแล้ว ขึ้นไวมากเลยตัวนี้ อันนี้เฉลยของเจ้าสามครับผม ผมเลิกงานมา2 ทุ่มเนี่ยตอนกลางคืนก็ขัน ถือว่าขึ้นไวมากเลยตัวนี้ ส่วนตัวนี้ อ๋อลืมบอกไป ตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กคารมมีคู่อ่างด้วยนะครับผม เมื่อคืนผมได้ยิน เสียง คูใส่นกตัวอื่นแล้วเมื่อคืน มีคู่อ่างด้วย ส่วนตัวนี้ เป็นนกเฉลยของเจ้าสาม ต่อได้จาก อยุธยาครับผม ตัวนี้ เป็นนกสองกุกเสียงเล็ก นี่ครับหน้าตา สลับปีกลายสวยครับผม ส่วนนี่เป็นเจ้าอ่างครับผม โอ้ยตื่นกล้องครับผม ตกใจกล้อง เจ้าอ่างอันนี้นกต่อนะครับผมที่ผมเอาออกไปต่อ อันนี้เพิ่งทายโคนเสร็จ เจ้าอ่าง มีคู่อ่างด้วยนะครับผม อาจจะตื่นกล้องนะครับผมเลยดิ้นเมื่อกี้ ตกใจกล้อง นี่ครับ แล้วก็ งานนี้ เป็นนกเฉลยของ ไอ้ปืนกลครับผม นก ปืนกลนกต่อลูกผสมครับผมตัวนี้ ต่อได้จากอยุธยา ตัวนี้ มีคารมนะครับหนุนคูทุกคำ ตัวนี้ ขันสองกุกเต็ม หนุนคู ขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นแล้วตัวนี้นกประมาณสัก 6-7 เดือนครับเฉลยตัวนี้ เฉลยเจ้าปืนกลครับผม แล้วก็ส่วนนี้ เป็นนกสองกุกแกมครับผม นกสองกุกแกม ขันนี่เสียงหวานนะครับผม เสียงเล็กเสียงกลางลงมาเล็กตัวนี้ อันนี้ ทุกตัวนี้รอเวลานะครับผม ผมรอเวลาให้พร้อมที่จะ อายุดีๆก่อนค่อยฝึกมันตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ส่วนมากจะรอเวลา ส่วนนี้ ตัวนี้เป็นนกสองกุกเต็มครับผม เสียง เล็กหองเลยจี๊ดจ๊าดมากตัวนี้ เสียงนี่แสบหูมากเลย ตัวนี้คือ ทั้งเรียกทั้งครูเลยนะครับผม อยู่ในกรงนี่เลิกงานมานี่คือได้ยินเสียงตอนกลางคืนนี่คือขันเรียกครูแล้ว เอาดีเลยล่ะตัวเนี้ย อันนี้ผมรออยู่กรงเหมือนกันเดี๋ยวพร้อมฝึกครับผม ส่วนตัวนี้ เป็นนกต่อนะครับผมนกต่อจากทางภาคอีสาน เป็นนก สองกุกเต็มครับผมเสียงกลาง อันเนี้ย แต่ผมไม่ค่อยได้เอาออกแล้วครับผม เพราะว่าเขาเป็นนก สายป่า สาย ทุ่งนา ผมเอาไปเล่นสายไฟก็เลยไม่ค่อยได้เล่นอะไร ก็เลยไม่ค่อยได้เอาออก ช่วงนี้ถ่ายขนด้วยครับผม ขนร่วง ผมก็เลยไม่ค่อยได้เอาออก ไป ไอ้นี่เท่าไหร่ ส่วนนี่ อันนี้ เป็นนกเสียงเล็ก คารมครับคูทนมากเลย เฉลยของเจ้าสามได้จากเสนาอยุธยา ลุ้นกัน ตัวโก่งอะไรตัวเนี้ย กว่าจะได้มาครับผม สู้กับเจ้าสามมันมากเลยคูใส่กัน เสียงเล็กคารมครับผม ส่วนนี่ เป็นนกมงคลครับผม หรือสีลายมนครับผม ตัวนี้ ขันสายหน้า เป็นนกหนึ่งกุกครับผม เสียง หล่อครับ นกนิ่งมาก ไม่เคยดิ้นเลยครับ ตัวใหญ่อ้วน เวลาเข้าใกล้ชอบพองขนครับผม นกตัวนี้ หน้าตาเขาหล่อมากเลย เดี๋ยวมีคลิปเต็มครับผม คลิปเต็มของเขาคลิปแยกเลย นก สายมงคลคลิปของเขาโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวมีให้ชมครับผม ส่วนนี่ เป็นเจ้าออดครับผม น้องนกตื่นกล้องครับผม นกต่อ นี่นกต่อครับเจ้าออด ที่ผมเอาไปต่อกับเจ้าสามบ่อยๆนั่นครับผม นี่ตัวนี้ ตกใจกล้องนะครับผม ส่วนนี่เป็นนก นกสองกุก สองกุกเต็มนะครับผม มีขวาง5คำ มีคารม มีหนุนคู ตัวนี้ อันนี้เฉลยเจ้าสาม เจ้าสามต่อได้โอ้โหอันนี้ตัวนี้ผม นั่งลุ้นมากเลยตัวนี้ กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โห พอได้ปุ๊บ รีบกลับบ้านเลยครับได้ตัวนี้คุ้มมากเลย ส่วนตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น นกมงคลครับผม เพชรตานินตาดำหนึ่งข้างนะครับผม เฉลยวัน4 เดือนแล้วเฉลยเจ้าสาม เจ้าสามจัดมาตัวนี้ สังเกตที่ตาขวานะครับผมตาขวาหนึ่งข้างเป็นสีดำหมด นี่ตัวนี้ อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วขันแล้วขันทุกวันเลย ส่วนนี้ อันนี้เป็นนกต่อครับผมนกคาลม ขาลมหนุนคู เป็นนกเสียงกลางลงมาเล็กครับผม แต่ผมไม่ค่อยได้ออก เพราะว่านกต่อที่บ้านเนี่ย เยอะครับผม10 กว่าต่อก็เลยไม่ค่อยได้เอาไป ครบทุกตัวเท่าไหร่ เวลาเดินทางไกลก็จะมีเจ้าสามเป็นตัวหลัก หนึ่งตัว ที่เป็นตัวหลักหนึ่งตัวที่ยืนพื้นนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปแยก นกต่อแต่ละตัว ให้ชมนะครับผมได้ชม ขันโยนขันเรียกหรือว่าขู่น้ำเสียง ส่วนนี้ โอ้อันนี้เป็นนกเฉลยนกใหม่ครับของเจ้าสามมัน อันนี้ต่อได้จากเสนาอยุธยา อันนี้ใช้เวลา ชั่วโมงกว่านะครับผมตัวนี้คูทนมากเลยนะเนี่ย คูเป็นชั่วโมงครับผมสุดยอดมากไอ้เฉลยตัวนี้เนี่ย กว่าจะได้มาเนี่ย สู้ก็จะสามเป็นชั่วโมงคูไม่หยุดเลยครับนกต่อตัวนี้ ได้มาจากที่เดียวกันกับตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ ที่ใกล้กันเลยเสาไฟต้นใกล้ๆกัน ดูจากสร้อยคอกับรูปลักษณะนี้เหมือนจะเป็นพี่น้องกันเลยนะครับผมดูทรงแล้ว เสียง พอๆกันเลยเสียงกลางลงมาเล็ก มีคารมแล้วก็ ลายสนับปีกลายสร้อยคอนี่เหมือนกัน ยังกับพี่กับน้องมาเลยครับผม เพราะว่าได้มา ที่เดียวกันหมดเลย